Talk of the Farm วันนี้นะคะ สร้างความแตกตื่นให้ Peoples มาก ๆ เลยค่ะ เมื่อ John ชาวไร่ตั้งทีมพากย์นะคะ เราไปฟังเสียงจากชาวไร่แถบนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้
ปกติฉันตกปลาอยู่แถวนี้ ฉันก็ตกใจเหมือนกันนะคะที่ได้ยินข่าวนี้ และฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากจะเข้าร่วมทีมพากย์ด้วยเหมือนกันนะคะ
นับว่าเป็นข่าวที่ดีเลยทีเดียวนะครับ พวกเขาใช้ชื่อทีมว่าทีมพากย์ไฮยีน่าซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะสมจริงๆนะครับ เพราะพวกเขานี่เปรียบเสมือนนักล่าที่หิวกระหายอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และพวกเขาเนี่ยชอบความท้าทายในสิ่งใหม่ๆด้วยครับ ซึ่งผมเองก็ชอบล่าเหมือนกันครับ การตกปลาเป็นงานที่เหมาะกับพวกเรานะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยการพากย์เสียงก็เป็นงานที่เหมาะกับ John ชาวไร่เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่างั้นนะ
ผมเคยต้มปลาแล้วก็แดกเหล้าขาวกับ John ชาวไร่ เขาเคยบอกกับผมว่าเมื่อไหร่ที่เขาอิ่มตัวจากการสาวแหน เขาจะสร้างทีมพากย์เสียง ซึ่งแน่นอนวันนี้เขากำลังทำมัน
คุณเห็นสภาพดินที่แห้งกร้านนี่ไหม เหมือนผิวฉันน่ะ ดูสิ แต่ว่ามันยังมีพยาธิดินอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย John ชาวไร่เนี่ยเขามาสาวแหนอยู่แถวนี้ เคยมีนักธรณีวิทยาเนี่ยเขามาตรวจสอบสภาพดินแถวนี้ เขาบอกว่ามันดีเพราะน้ำลายเอเลี่ยน แต่ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะใช่อะนะ มีข่าวลืออย่างหนาหูเลยนะว่า John ชาวไร่น่ะจะมาก่อตั้งทีมพากย์อะไรงี่เง่านั่นน่ะ ฉันคิดว่า โอ้ย มันไม่น่าจะเป็นอะไรที่โอเค คุณเห็นสภาพดินเมื่อกี้ไหม ที่มันมีพยาธิชอนชัยอยู่นะ ฉันไม่อยากจะนึกสภาพเลยนะ ถ้าเสียงของพวกเขาเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งมันจะเป็น อะไรที่อัปรีมาก ฉันจะยกตัวอย่างอย่างเช่น ข้าวโพด โอ้ยไม่สิ มันก็เหมือนพยาธิที่ชอนชัยอยู่ในดิน มันก็เหมือนเสียงของพวกเขานั่นแหละ ฉันคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่อัปรีมากแน่ ๆ เลยถ้า คุณจะต้องดูหนังที่มีทั้งจิมส์ดาร์กหำอะไร เพ่นพ่านเต็มไปหมดอยู่ในระบบ surround 5.1 ในห้องของคุณนะ ฉันเป็นอีกคนหนึ่งนะที่ชอบดูหนังพากย์ไทยที่พากย์โดยมืออาชีพ พระเอกเสียงทุ้มๆหล่อๆแบบโอ้ที่รักไม่นะผมทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะรู้สึกฟินมากเป็นพิเศษเลยนะ แต่ไม่ใช่กับเสียงของ John ชาวไร่อะนะเขาควรจะกลับไปสาวแหนดูสิพืชผลเหล่านั้นนะมันต้องการน้ำว่าวจากเขาอยู่
คุณคงคิดใช่ไหมว่าผม ปลูกอะไรนะ ดูจากหน้าผมมันบอกยี่ห้อว่าผมคงจะ ปลูกอะไรที่มันเขียวๆมึนๆเมาๆแบบนั้น ผมบอกเลยว่าใช่ ผมปลูก แต่ผมปลูกไว้หลังบ้าน หน้าบ้านผมเนี่ยผมปลูกสิ่งที่คุณเห็นก็คือพวกผักสลัด เพื่อสุขภาพทำให้ผมดูดีดูเป็นคนรักสุขภาพ คำถามใช่ไหม ถามว่าทีมพากย์ของ John ชาวไร่ เป็นยังไงทีมพากย์ไฮยีน่านั่นผมได้ยินข่าวมาตั้งแต่เขาเริ่มจะก่อตั้งแล้วผมว่าเขาควรจะทำอะไรแบบนั้นมาตั้งนานแล้วนะซึ่งผม ยินดีเลยที่จะ support หรือจะให้ผมไปเข้าร่วมทีมพากย์ผมก็จะยินดีมากๆสังเกตกันบ้างไหมว่าทำไมดินที่นี่ถึงดำและดูมีคุณค่าทางโภชนาการเหมาะสำหรับพืชสวนพืชไร่ ใช่ทั้งหมดนี้ผมตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้เองผมทำตามแนวทางของ John ชาวไร่ผมสาวแหนวันละ2-3 ครั้งเพื่อให้น้ำว่าวของผมเนี่ยลงไปเคลือบที่หน้าดินทำให้พืชพันธุ์ของผมสมบูรณ์อย่างที่เห็น John ชาวไร่คือแบบอย่างที่ดีของชาวไร่ชายฉกรรจ์อย่างผมและผมเลือกที่จะปลูกสมุนไพรเอาไว้ที่หลังบ้านซึ่งมันช่วยให้ผมผ่อนคลายจากอาการซึมเศร้าของผมได้อย่างดีเลย ผมแค่บูสต์มันวันละครั้งสองครั้งมันทำให้ผมผ่านช่วงที่เลวร้ายไปได้ผมอยากจะปลูกมันเพิ่มตรงนั้นนะแล้วจะชวนทีมพากย์ไฮยีน่าของ John ชาวไร่มาบูสต์กันทั้งวันทั้งคืนผมว่ามันต้องยอดเยี่ยมแน่ๆเลยอย่าถามว่าผมใช้แชมพูยี่ห้ออะไรนะนอกจากคุณจะไม่ได้คำตอบคุณอาจจะโดนผมเตะปากไร่ข้าวโพดของผมนั้นดินดี น้ำในถังที่ผมฉีดนั่นคือผลิตภัณฑ์ของ John ชาวไร่ ผมคงไม่ลงลึกไปว่ามันคือน้ำอะไรแต่มันดีมากๆมันทำให้ดินเนี่ยสมบูรณ์แต่ชีวิตผมเปลี่ยนตอนที่ผมเอามันมาทาที่หัวของผม โอเค วันก่อนเนี่ย ผมได้ยินข่าวว่า ทีมพากย์ไฮยีน่ากำลังรวมตัวกันอย่างแข็งแกร่ง ผมคิดว่าพลังที่แข็งแกร่งของ John ชาวไร่ บวกกับ พลังที่มีของบอลหมู่สอง มาผนึกกันเข้ามันจะได้ผลผลิตที่ เหมือนกับดินที่อยู่ในไร่ข้าวโพดของผมซึ่งทำให้ผลผลิตของพืชไร่ผมนั้นเงางามมากๆแน่นอน ผมว่าพวกเขามาถูกทาง
ทีมพากย์ไฮยีน่าอย่างนั้นเหรอ แค่ชื่อทีมก็ดูไม่เป็นมิตรกับไก่ในฟาร์มของฉันเลยอะนะ ฉันจะทำทุกวิถีทางทำทุกอย่างเพื่อต่อต้านไม่ให้ มีทีมพากย์นี้เกิดขึ้น มันทำให้ไร่ของฉันดูแปดเปื้อนถ้าฉันต้องดูหนังพากย์ไทยที่มาจากฝีมือของ John ชาวไร่และทีมงาน ฉันจะร่วมมือกับชาวพื้นเมืองเพื่อต่อต้านทีมพากย์ไฮยีน่า และฉันสาบานได้เลยว่าฉันจะไม่มีวันสนับสนุนหนังพากย์ไทยที่ฉันชอบดูที่มีคำว่าดากหำแตดหีอะไรพวกนี้นะ ฉันบอกได้เลย
สวัสดีครับผม John ชาวไร่และตอนนี้ผมกำลังสร้างทีมพากย์เสียงชื่อว่าทีมพากย์ไฮยีน่าเฮ้ย